สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel BoonBoo Gaming วันนี้เราอยู่กับเกม Valorant กับคลิปแนะนำ agent ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆซึ่งก่อนหน้านี้ได้ทำคลิปเทคนิคต่างๆไปมากมาย สามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่ไอคอนตัว i ที่มุมขวาบนได้เลย สามารถกด subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะคอยอัปเดตมาให้เรื่อยๆ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับข้อมูลเหล่านั้นก่อนใคร ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันเลย วันนี้เราจะมาอธิบายสกิลการใช้งานอย่างละเอียดเลยนะครับ จนถึงระดับหน่วย damage กันเลยสำหรับ agent ใหม่ที่เพิ่งเข้ามา ซึ่ง agent ใหม่ที่เราจะมาแนะนำวันนี้ก็คือ Killjoy เป็น agent วิศวกรสาวสัญชาติเยอรมัน ที่อยู่ในตำแหน่ง Sentinel กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันเลย เรามาเริ่มที่สกิล1กันเลยนะครับ นั่นก็คือ Nano Swarm สกิลนี้ปุ่มพื้นฐานคือปุ่ม C ราคา 200 เครดิต สามารถซื้อใช้ได้ 2 ชาร์จต่อ 1 รอบ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะคลิกซ้ายเพื่อโยนไกลๆ หรือว่าจะเลือกคลิกขวาเพื่อหย่อนลงใกล้ๆ เมื่อใช้แล้ว Killjoy จะโยน Nano Swarm ลงในพื้นที่ที่เราเลือก และจะทำงานคล้ายกับ Cyber Cage ของ Cypher เลยนะครับ คือโยนลงไปที่พื้นและล่องหน แล้วเวลาเราจะใช้ก็ใช้โดยการจ้องไปที่กับดัก และก็กด F เพื่อทำงานนะครับ แต่ว่าสกิลนี้จะสร้าง damage สูงสุดอยู่ที่ 270 damage เลยนะครับ โดยใช้เวลาทำงานประมาณ 7 วินาที และสามารถฆ่าศัตรูให้ตายที่ 150 damage ได้ตั้งแต่ 3 วินาทีแรก ซึ่งถือว่าโคตรแรงเลยครับคุณผู้ชม ซึ่งในการที่ระวังตำแหน่งที่ศัตรูที่ต้องไปอยู่แน่ๆ เช่น ทางเข้า site หรือว่าจุดที่เราคาดว่าจะเป็นตำแหน่งในการวาง spike แน่ๆ ก็จะทำ damage ได้เยอะมากพอสมควรเลยนะครับ ไปกันต่อที่สกิลที่ 2 นั่นก็คือ Alarm Bot สกิลนี้ปุ่มเริ่มต้นคือปุ่ม Q ราคา 200 เครดิต สามารถซื้อใช้ได้ 1 ชาร์จต่อ 1 รอบ เมื่อกดใช้แล้ว เราจะต้องเลือกตำแหน่งเพื่อติดตั้ง Alarm Bot ลงไปในพื้นที่ที่เราเลือก เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว Alarm Bot ก็จะทำการล่องหน และเมื่อศัตรูเข้ามาในระยะสกิลของ Alarm Bot Alarm Bot ก็จะวิ่งเข้าใส่ศัตรูและก็จะทำการระเบิด แต่การระเบิดของ Alarm Bot นั้นจะไม่สร้างความเสียหายใดๆ และจะสร้าง debuff ให้แก่ศัตรูเป็นเวลา 4 วินาที ซึ่งการระเบิดถ้าใครอยู่ในระยะก็จะโดนสถานะไปด้วย ซึ่ง debuff นี้จะทำให้ศัตรูรับ damage ต่างๆ ทั้ง damage จากปืน และ damage จากสกิลที่จะเข้ามาเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าเลยนะครับ ซึ่งถือว่าโหดมากๆนะครับ และถ้า Alarm Bot ไม่เกิดการระเบิด เราก็สามารถเก็บกลับมาใช้ได้เหมือน Spy Cam ของ Cypher เลยนะครับ แต่ข้อควรระวังก็คือ debuff นี้สามารถโดนตัวเรา หรือว่าเพื่อนของเราได้เช่นเดียวกัน สังเกตจากการที่เราไปอยู่ในพื้นที่ที่จะระเบิด เอฟเฟกต์จากการโดนระเบิด ก็ ขอบหน้าจอจะแตกและขึ้นสถานะข้างๆหน่วย HP นะครับ ไปกันต่อที่สกิลต่อไปเลย นั่นก็คือ Turret หรือที่แปลว่า ป้อมปราการ สกิลนี้เป็นสกิล signature ของเขา ซึ่งจะไม่เสียเครดิตในการซื้อใช้ในแต่ละรอบ และแต่ละรอบสามารถใช้ได้แค่ 1 ชาร์จนะครับ ปุ่มเริ่มต้นคือปุ่ม E เมื่อใช้แล้ว Killjoy จะทำการสร้างป้อมปราการหุ่นยนต์ สุดน่ารักในพื้นที่ที่กำหนด ซึ่ง turret นี้จะมี 125 HP และเมื่อมีศัตรูเข้ามาในระยะยิงก็จะมีแอนิเมชันก่อนยิง 0.75 วินาที และ turret จะยิงเป็นชุดชุดละ 3 นัด และเมื่อ turret ได้ทำการล็อกเป้าหมายระยะยิงแล้ว จะไกลมากๆเลยนะครับ ซึ่งในแต่ระยะจะมี damage ไม่เท่ากัน นั่นก็คือในระยะแรก จะมี damage 8 damage ต่อ 1 นัด ระยะที่ 2 คือระยะ 20 เมตรขึ้นไป จะมี damage 6 damage ต่อ 1 นัด และระยะที่ 3 ระยะ 35 เมตรขึ้นไป จะมี damage เพียง 4 damage ต่อ 1 นัดเท่านั้นนะครับ ซึ่งชุดละ 3 นัดเราก็สามารถเอาไปคูณกันได้ เช่นเดียวกับ Alarm Bot นะครับ ถ้าไม่ถูกทำลายก็สามารถเก็บกลับมาใช้ในรอบต่อไปได้เช่นเดียวกัน ไปกันต่อที่สกิลต่อไปเลยนั่นก็คือ สกิลสุดท้าย Ultimate Skill Lockdown สกิล Ultimate นี้จะใช้ Ultimate Orb ถึง 7 Point ด้วยกัน เมื่อ Killjoy ติดตั้ง Lockdown ลงพื้นแล้ว Lockdown จะใช้เวลาชาร์จ 13 วินาที ในการนับถอยหลังก่อนเกิดการระเบิด และเมื่อระเบิดแล้วศัตรูที่อยู่ใน area นั้นจะถูกปลดอาวุธ และอยู่ในสถานะห้ามใช้สกิล และยังติดสถานะ slow เป็นเวลา 6 วินาทีโดยประมาณนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าสกิล Lockdown สามารถยิงทิ้งได้นะครับคุณผู้ชม ยังไงก็ระวังกันด้วยนะครับ โดยรวมๆแล้ว agent คนนี้มีความสามารถสูงมากในการเป็น Defender นะครับ คิดสภาพไม่ออกเลยถ้าเอาไป combo กับสกิล Trapwire ของ Cypher หรือว่า Slow Off ของ Sage คุณภาพในการ Defender จะโหดร้ายแค่ไหนนะครับ ยังไงก็คุณผู้ชมมีไอเดียในการ combo กับเพื่อนๆภายในทีมยังไง ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันมาได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ แบ่งปันเพื่อนๆและแบ่งปันผมด้วยนะ จบแล้วครับสำหรับการแนะนำสกิล agent อย่าง Killjoy และไม่ว่าคุณจะเล่นเกมด้วยเหตุผลอะไร เพื่อฝึกฝนเป็น pro player เพื่อ ranking หรือว่าเป็นเกมเมอร์คนหนึ่งที่มีความสุขจากการเล่นเกม ขอให้คุณมีความสุขไปกับสิ่งเหล่านั้นนะครับ ดีใจมากๆที่คุณผู้ชมชมมาถึงตรงนี้ ผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ผมBoonBooเกมมิ่งขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
ตายห่า เชี่ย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  เหมือนวันนี้เราคุยอ่ะ แต่ให้ตีกูหน่อย